สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยชาวลาวค่ะ
รอที่สามมันจะเป็น
คลิปนี้ป้ากานต์ไปร้อยเอ็ดมาจ้าเพื่อนๆตอนนี้กำลังกลับมาค่ะ
มันมันก็เป็น ที่สอนช่วยอาจารย์นะ ตอนใกล้จะจบมันก็เรียนเก่งใช่ไหมที่สาม
ขึ้นเขาค่ะกำลังขึ้นเขาที่ปักธงชัยเนาะ
ไม่ ทำไม ไอ้เสื้อในที่รวยไปซื้อกับแม่มามันใส่ไม่ดี
ป้ากานต์กะ
มันเจ็บ
มาเที่ยวมาบ้านแม่ค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
มันไม่มีอะไรปะแล้วมันคันไง
ไม่มันยังแน่นอยู่
ตัวใส่แน่นเกินไปว่าตะขอ
ก็เลยถ่าย
เออ
ไหน
ตะขอสุดท้ายเลย
คลิปการเดินทางให้เพื่อนๆได้รับ
ไม่ต้องไปซื้อตัวใหญ่กว่านี้
ไม่ขนาดตะขนาดตะขอสุดท้ายก็ยังก็ยังจะแน่นๆแต่
ชม ภูมิอากาศ
ก็นั่น
ว่าก็
ภูมิประเทศ
แหละแม่ถึงบอกว่าใส่
โอเค
ภู
ได้ไหมคือว่าแม่
มิประเทศตามข้างทาง
ไม่ตอนนี้มันก็ใส่ได้
ตอน
สอง
แต่ว่า
นี้
ข้างทาง
มันใส่ไม่
พวกเรา
ที่
สบาย
กำลังอยู่เทิง
ป้ากานต์ขึ้น
ก็มันแน่น
เขาจ้า
เขา
ไง
เพื่อน
ขึ้นเขาใหญ่เขาแผงม้า
ทิวทัศน์บนภูเขาเนาะ
ข้างหน้ามันไม่อะไรแต่ว่า
เนาะค่ะเพื่อนๆแล้วก็
มันมันไม่มีโครง
ข้างหลังตรงตะขออ่ะ
สี
ไง
มันแบบ
ลง ข้ามเขาไป
คัน คัน
บน
พัทยาเนาะ
คัน
ภูเขาเลย
อันนี้ก็ขึ้น
มันแน่น
ค่ะตอนนี้เขาแผงม้า
มาจาก
อาจจะขอมันอาจจะมีอะไรเป็นเป็นตะปุ่มนิดๆต้องดูแล้วก็เอาอะไรตัด
ขึ้นมาจากปักธงชัยค่ะเพื่อนๆเนาะปักธงชัยก็อยู่อ่าจังหวัดโคราชจ้า ป้ากานต์ก็สิลง
ถ้าเกิดหลวมกว่านี้มันก็จะสบาย
ปักธงชัยไปข้ามฝั่งไปทางพุ่นละจ้า
มันก็จะเป็นเต่งจุดนะ
ไม่พูดถึงว่าให้มันใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้นะ
ทาง ฝั่งทางนั้นเนาะ ก็สิไปพัทยาจ้าก็เลยเอา
ซื้อไซส์ใหญ่กว่านี้
บรรยากาศการเดินทางมาฝากจ้ะ บรรยากาศการเดินทางสีลมรื่นจ้ะเพื่อนๆเนาะ
อันนี้อกเท่าไหร่เนี่ย
รับชมไปเรื่อยๆเด้อจ้าท้องฟ้าก็สดใสสวยงามค่ะ
เอเจ็ดสิบ เล็กที่สุดในปัตตภี
ป้ากานต์ก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะ
เออถ้าถ้าเป็นบีก็จะ
รอบ
ก็สิให้เพื่อนๆชมความ
ไม่ถ้าเป็นเอา บี เจ็ดสิบมันรอบตัวมันจะใหญ่ใช่ไหม
ใช่
สวยงามของข้างทางไป
อันนี้มัน A มันเต่งไง
เออมันมือมันเล็ก
เรื่อยๆจ้า
ถ้า B มันต้องเท่านรวยรอบตัว
ไป
รอบตัว B เจ็ดสิบแต่เต้ามันก็เจ็ดสิบอยู่ดีแหละแต่ว่า B มันรอบตัวเราใหญ่ขึ้น โอ้ยอยากได้ไหม นี่มาหาซื้อยังอยู่นี่จริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปซื้อไม้กวาดตรงที่เราไปซื้อตรงทางรถไฟกวาดดี ไม่แพงด้วยแน่นไม่ร่วง จิบกาแฟ กินสเต็ก
โอ้ปัญหาอัน
หน้านี้หน้าฝนจ้าพี่น้อง
ถ้าเบิ่งแต่ผู้ชายขับติ
เออกับผู้ชายบ่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันเล็ดยาเล็ดหยังสิแม่
ต้นไม้ก็งามงามจ้า มื้อนี้ก็
อ๋อ
ท้องฟ้าก็
เอาผู้ชายเนาะมันก็มีสีสีม่วงสีม่วงฮะไม่ยิ่งมันยังโตดีตัวตี
แจ่มใสนิดนึงค่ะเนาะ ก็บ่ค่อยสิมีแดดดอกจ้าเพื่อนๆก็มี
อืม
อะไร
อ่าก้อนเมฆ
รถมันตำรวจมันเรียกตรวจมันดีไง
หลายอยู่เนาะแต่ก็ท้องฟ้าก็
มันอาจจะ
ไม่ครับ
สดใสอยู่เด้ล่ะจ้าเนาะก็ดู
ไม่เกี่ยวกับยาก็ได้อาจจะเกี่ยวกับส่งก็ได้
สวยงามอยู่เด้ป้ากานต์ว่าเนาะ
อาจจะเป็นขนย้าย
ไม่
ก็
เอ่อพวก
เออ
เบิ่งไปเรื่อยๆรับชมไป
อะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเสพ
เรื่อยๆเด้อจ้า
ซองเบิ่งนึกก็ซองเห็นเนาะว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ
แล้วอีกอย่างน่ะมันผู้ชายบางทีถ้า
ซองเบิ่งว่าเออเห็น
ถ้าเขาเมาขึ้นเขาแล้วมันอันตรายไง เพราะว่ามันขึ้นเขาแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้มีแบบ
แม่นเขาก็จะดูพวก
เออเพราะถ้าเมามันก็จะแซงปาดหน้าปาดหลัง
เมาบ้างพวก พวก อาจจะมีพวกค้ายาพวกอะไรส่งไง
มันต้องมีละยาละมาที่หนึ่งแล้วก็เมาด้วยตรวจเมาแล้วก็ตรวจพวกบรรทุกขมอเขมรมาหรือเปล่า
อืม
ตรวจใบขับขี่นำ จะมาตัดธนีปลอดภัย <laughs> ชะนีแก่ๆ
นี่แหละตัวการน่ะ บ่รู้ซะแล้ว
เมียปูมันนี่ละติ
อ้อ คิดว่า
คิดผิดแล้วติ
แก่ๆแต่ไม่มีน้ำยา
คิดผิดแล้ว
คิดผิดจัง วังน้ำเขียวไปวังน้ำเขียว
ว่าแม่นแต่หม้องอั่นเขาเฮ็ดก่อสร้างเนาะ
รถเสร็จหรือยังวะ นี่แถวนี้
วังน้ำเขียว
ที่ก็ก่อ
เสร็จเบิดแล้วเด้ล่ะบ่มีเด้ล่ะ
ก่อสร้างที่เรามาน่ะ เขาต้องเร่งทำอยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณเที่ยงนี่แหละจ้ะเพื่อนเที่ยงนี่แหละ ไปเรื่อยๆก็สองข้างทางก็ บางหม้องก็สิมีเห็ดขายเนาะอยู่เทิงเขาจ้ะ ก็สิมีเห็ด ละโงกเห็ดผึ้งเห็ดหยัง ไปจ้ะเห็ดตามธรรมชาติเนาะ
เรากำลังจะตรงไปวังน้ำเขียวจ้า
สิมีขายจ้ะ
ประมาณสี่กิโล
เป็นบางช่วงบางตอนเนาะ
สี่กิโลถึงวังน้ำเขียว
ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้มีรถหลายปานใดค่ะ เพราะว่าอั่นมันอยู่ประมาณเวลาก็สิประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆนี่
เออท้องฟ้าคือแจ่มใสแต่มื้อ แต่ว่าก็มี
เพื่อน รถก็สิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
มีก้อนเมฆหลายอยู่เนาะมีขี้ฝ้าหลายเนาะมาใสสาย
ก็เลยสิบ่
<laughs> มีขี้ฝ้าหลายไหม
ถนนก็ สิว่างๆจักหน่อยค่ะ
มีขี้ฝ้าหลายหลายจ้า แต่ท้องฟ้าแจ่มใสขนาด ป่าในเมือง ว่าจั่งใดว่าป่าในเมือง เออถนนมันคือจั่งอั่น บ่ราบเรียบ ส่ำรถไฟแท้ รถบรรทุกแล่นหลายเนาะมันส่ำรถไฟ เตี๋ยวป่า
จักว่ามันเป็นโค้งจั่งใดเดะเนาะ รถหนักหนักเนาะ มันสิ
เออ มันขูดถนนแหม
ป๊า ด
เบิ่งเส้นถนนเป็น
บางช่วงบางตอนก็สิมี อั่น พวกรถสิบล้อรถหยังเนาะจ้ะ ผ่านผ่านแหน่นำกันเนาะ ช่วงนี้ก็สิ บางช่วงก็สิมีรถเห็นรถบรรทุกค่ะเพื่อนๆเนาะ บางช่วงบางตอนก็สิเห็นรถบรรทุกนำจ้ะ บรรยากาศการเดินทางมื้อนี้ค่อนข้างดีค่ะเพื่อนเนาะ อ่า แดดก็บ่ค่อยมีปานใดจ้ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งพอสมควรจ้ะ แจ่มใสอยู่เนาะ ท้องฟ้าก็ได้ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า อ่า สิเห็น อ่า เพื่อนร่วมทางหลายขึ้นค่ะเพื่อนเนาะ หลังจากเราก็วิ่งมาประมาณใกล้สิชั่วโมงแล้วจ้ะช่วงนี้เนาะ จ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ใกล้สิลงเขาเลยจ้ะ ยังได้ครึ่งหนึ่งนี่แหละจ้ะ เดินมาก็ประมาณครึ่งทางแล้วเนาะ ครึ่งทางที่จะลงเขาแล้วจ้ะเนาะเพื่อนๆ
ไม่มีลูก
บางช่วงก็สิสว่างมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าสิมีแดดขึ้นมาจักหน่อยเนาะ บรรยากาศก็สิสว่างค่ะ ภาพก็สิแจ้งๆจักหน่อย คันบางช่วงที่ฟ้ามืด อ่า ขี้ตะเว็น ท้องฟ้าไป ก้อนเมฆไปบังตะเว็นเนาะ บ้านเราว่าก้อนเมฆไปบังตะเว็นก็สิรู้สึก อ่า ภาพสิมืดจักหน่อยค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้าเด้อ เบิ่งไปจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อน
เขาทำเหมือนเขาจะเลี้ยงหมาเนาะอันขาว
ไร่ลิลลี่
หุ่นข้างบนเป็นแปลนว่ามันเข้าไปปลูกอีหยังเทิงหัวเขา
อยู่ไส
พูนสูงคือจั่งเขาไปเฮ็ดไร่ถางต้นไม้
ใส่
พูนเขา
โอ้ยใส่เหลียวไกลแท้
คือแนมเห็น
เอ้า
คือแนมเห็น
บ่เห็นจั่งใดใส่แว่น
โอ้ย ใส่แว่นก็สิเห็นปานนั้น
พู้นน่ะมันเป็นโล้นๆอยู่ข้างบนพู้นอยู่สูงสูงสุด
ซ้ายมือนั่นบ่
บ่แม่นก้อนเมฆ
แม่น บ่แม่นก้อนเมฆบ่น้อคุณ
ก้อนเมฆจั่งใดแดงจึ่งครึ่ง
ยังอีกสองเขาเนาะ
<laughs> ลงมาเขาแรกแล้วจ้ะเพื่อนเนาะ ลงเขาแรกมาแล้วจ้า
บัดนี้ก็ขึ้นเขาใหญ่
ทีนี้ก็จะขึ้นเขาใหญ่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ป้ากานต์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆ
เขาก็สิไปปลูกปลูกสวนนั่น
ไปเจอกัน คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบพระคุณเพื่อนๆหลายๆที่มา
อิหยังล่ะ สตรอเบอร์รอกสตรอเบอรี่บ้างละมั้ง
รับ ชมคลิปให้ป้ากานต์จ้าขอบคุณมากๆจ้าทุกคน
ไปถางภูเขา อืม
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไปแล้ว
กับคลิปบรรยากาศสวยๆ การเดินทางที่